ใช่ใหญ่มาก
อืมมันใหญ่ดู
เนี่ยดูต้น
อืม
ดูดิเนี่ยเนี่ย
นะเอา
เนี่ย โอ้โหเนี่ย นะ
ที่ฉีดไปกี่ครั้งกันเนี่ย
สองหรือสาม
สองครั้ง
สองครั้งเองเนาะ
สองครั้ง
กินไปสองครั้งปีนี้กินไปสองครั้งนะเดี๋ยวสายพานร้อนนะอาจารย์เนี่ย ฮะสายพานผลิตวินเนอร์กรีนร้อนยังไง ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้เออผลิตได้ยัง
มา
เอาเอา บอกเขาสั่งแล้วหน่อย ไม่ใช่ด้วย ขาดใจ หาหลักดู แล้วต้นใหญ่ๆเยอะมาก เมื่อวานเอาไปให้เขาเขาเขาไม่ยอมกินก็บอกต้นใหญ่เกินไปน่ากลัว อาจารย์เมื่อวาน
ใหญ่น่ากลัวเนาะ
ใหญ่น่ากลัว
สิบบาทเองมะอะไรบ้านเราห้า
ซื้อไปฝากครับป่ะ
พอพอพอ
ซื้อไปฝากที่กำแพงเพชร
ไปซื้อไปเลยเนี่ย
ยกถุงเนี่ยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอง
อ่าเอาถุงนึงเอาถุงนึง
นี่
อ่า
เอาไปฝากประหลัดเอาเอาไปสองถุงฝากประหลัดถุงนึงเดี๋ยวไปแบ่งกัน
กัน ไปแบ่งกันนะ
พอพอพอแล้ว
เอาไปสองถุงแล้วกันใส่รถนะ
ไอ้นี่ เนาะไอ้ต้นนั้นมีดอกไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดอกไปฝากมั่ง
กลับพร้อมกันใช่ไหมคะ
เอาสายยัดใส่
จะกลับวันนี้เหรอ
ไปเดี๋ยวไปไป
ไปไปไปให้มันดอกเล็กไม่ไม่ไม่อยากเข้า
อันนี้ฉีดวินนึกดินได้ยัง
อยู่แล้ว
ฉีดหมดเลยของเรานี่ใช้เราอย่างเดียวนะ
อ่าของเราเอาไปสองถุงฝากฝากประหลัด ฝากท่านเกษตร
ดอกไม้อร่อยนะกี้ เดี๋ยวแม่ถึงไหมคะ